คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของสทร.เห็นภาพทักษิณเดินเข้าบ้านพิษณุโลก แวบแรกที่คิดขึ้นได้ คือทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลแพทองธาร สิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ ไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินเลย ก็คงจะเป็นเช่นนั้นครับ เพราะเดิมทีคิดจะกินบุญเก่า โกยเงินจากการท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวจีนหายไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมา เที่ยวบินขาออกจากจีนฟื้นตัวตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจีน เกาหลีใต้ เวียดนาม แต่กลับสวนทางกับเที่ยวบินที่มาไทย ลดลงฮวบฮาบ นักท่องเที่ยวจีนมาไทยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ที่จริงไม่น่าจะเป็นเช่นนี้ เพราะแพทองธารชินวัตรเดินทางไปเยือนจีนตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ขนคณะใหญ่ๆไป ประกอบด้วย หนึ่ง นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สอง นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สาม นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สี่ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ห้า นายมาริศเสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หก นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เจ็ด นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แปด นางนฤมลพินโยสินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และ เก้า นายพรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เกือบครึ่งครม.เข้าไปแล้ว ฉะนั้นมันต้องได้อะไรกลับมาบ้าง โฆษกรัฐบาลของไทยเอาข่าวมาประโคมว่าแพทองธารได้เข้าพบหารือทั้งสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เจ้าเล่อจี้ ประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน และหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติ ทั้งการค้าการลงทุน เศรษฐกิจ และสังคมของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีน ครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต แต่ไม่ได้บอกว่าสีจิ้นผิง เตือนเรื่องการเปิดคาสิโนกับแพทองธารถึง สาม ครั้ง จีนไม่ได้แสดงท่าทีนี้เฉพาะกับไทย ในอาเซียนที่มีคาสิโนล้วนได้รับการแสดงความห่วงใยจากจีนกันทั่วหน้า กลัวเป็นคู่แข่งมาเก๊าเช่นนั้นหรือ เพราะ จี ดี พี มาเก๊าเกือบครึ่งมาจากคาสิโน ไม่หรอกครับ เพราะหลังโปรตุเกสคืนมาเก๊าให้จีนเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คาสิโนถูกบังคับให้ลดบทบาทลง ธุรกิจคาสิโนถูกขยายขอบเขตจับกลุ่มเป้าหมายใหม่คือความบันเทิงอื่นๆ และแหล่งช้อปปิ้งมากขึ้น รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอย่างไมซ์ คือการแสดงสินค้าการประชุมด้วย เพราะปักกิ่งไม่ต้องการหวังพึ่งพารายได้จากคาสิโนเป็นหลัก สีหนุวิลที่มีสภาพกลายเป็นเมืองร้างขนาดใหญ่ ก็เพราะรัฐบาลจีนกดดันกัมพูชาเรื่องพนันออนไลน์ ทำให้จีนเทาต้องทิ้งซากตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จกลับบ้านเกิด ฟิลิปปินส์ต้องปิดบริษัทพนันออนไลน์จำนวนมาก เนรเทศแรงงานจีนสีเทาหลายหมื่นคนออกจากประเทศเพราะถูกจีนกดดัน ทั้งๆที่ธุรกิจนี้สร้างรายได้ให้รัฐบาลฟิลิปปินส์จำนวนมหาศาล ฉะนั้นคำเตือนจากสีจิ้นผิงไม่ใช่พูดเล่นๆ แต่แพทองธารไม่สนใจ แถมรัฐบาลไทยยังมีแผนออกกฎหมายพนันออนไลน์ถูกกฎหมายด้วย มิใช่ตั้งคาสิโนอย่างเดียว ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แพทองธารโบ้ยให้อนุทิน ในฐานะอดีตมทหนึ่งที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย อ้างว่านักท่องเที่ยวจีนลดลง เพราะไม่เชื่อมั่นในความปลอดภัย มันสะท้อนมันสมองของนายกรัฐมนตรีไทยครับ ไม่หาความรู้พื้นฐานใส่ตัว ไม่รู้กระทั่งว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ทำอะไรบ้าง มหาดไทยดูแลผู้ว่าราชการจังหวัด แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง ฉะนั้นถ้าอ้างเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทั้งไทยและต่างชาติ ตำรวจคือหน่วยงานแรกที่ทุกคนนึกถึง ไม่รู้แล้วอวดฉลาด ผลคือประจานตัวเอง ทักษิณเข้าบ้านพิษณุโลก นั่งหัวโต๊ะ มีรัฐมนตรีรายล้อม คุยกันเรื่องภาษีทรัมป์ ทักษิณเป็นใคร มีอำนาจหน้าที่ในรัฐบาลหรือไม่ หากการเจรจากับทีมของทรัมป์ทำให้ไทยแย่ลงกว่าเดิม ใครจะรับผิดชอบ ทักษิณอย่างนั้นหรือ ทักษิณก็คงใช้งานนี้เดิมพันอนาคตตัวเอง หากเจรจาสำเร็จ ภาษีที่ต้องจ่ายให้อเมริกา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปเท่าเวียดนาม หรือมาเลเซีย ก็คงโม้ยันเหลนบวช ก็เป็นไปได้หากอเมริกาได้รับเงื่อนไขที่พึงพอใจ แต่ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่ไทยต้องเสียไปมีอะไรบ้าง แล้วคุ้มกันหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าต้องจับตาเรื่องการสอดไส้ เพราะยี่ห้อทักษิณไม่มีอะไรตรงไปตรงมา โดยเฉพาะเรื่องภาษี อเมริกาไม่ได้มองเศรษฐกิจมิติเดียวครับ แต่มีความเป็นไปได้สูงจะพ่วงเรื่องความมั่นคงเข้ามาด้วย การเดินทางมาเยือนอาเซียนของมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา คือท่าทีที่ชัดเจน รูบิโอยืนยันว่าอเมริกาจะไม่ถอนตัวออกจากภูมิภาคนี้ พร้อมกับโปรยยาหอมว่าเรื่องราวสำคัญของโลกในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าจะถูกกำหนดจากที่นี่ โดยเฉพาะด้านความมั่นคง อเมริกามองว่าการขยายอิทธิพลของจีนในอาเซียนคือภัยคุกคาม จึงมีความยิ่งยวดที่ต้องสกัดไม่ให้จีนสร้างอิทธิพลไปมากกว่านี้ ฉะนั้นเงื่อนไขต่อรองเรื่องภาษีอาจมีเรื่องความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพภายใต้การชี้นิ้วของทักษิณจะให้อะไรกับอเมริกาบ้าง อนาคตประเทศไทยกำลังขึ้นกับอดีตนักโทษหนีคุกคดีโกง และผู้ป่วยทิพย์ที่อาจต้องกลับเข้าคุก เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร